ขนมเหรอฮะโอ้ขอบคุณครับผมมาลพบุรีวันนี้บอกเลยว่าสนุกสนานและมีความสุขกันมากๆนะครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูทุกวันจันทร์ถึงพุธ ถึงพุธเลยเหรอฮะแม่วันนี้ผมมีวันจันทร์ถึงพฤหัสนะแม่นะ อ๋อ อ๋อมีอยู่แล้ว ครับขอบคุณครับแม่ <laughs> เอาอีกไหมครับ นี่ เอาอีกเพลงไหมครับแม่ <laughs> แม่ น่ารักจังนะฮะวันนี้รู้สึกดีใจนะครับผมที่ได้มางานนี้นะครับผมงานทุ่งทานตะวันนะครับผมเขาจีนแลนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับผมวันนี้ที่ได้ทำให้ผมแล้วก็พี่ซันนะครับผมได้มาพบปะกับทุกคนในวันนี้นะครับไหนขอเสียงบ้านพี่ซันหน่อยครับ นี่ ดูซิจะได้กี่ชั่วโมง แม่กำลังใจเต็มเปี่ยมพี่ซันภูมิใจนะตอนนี้ยิ้มอยู่บนรถตู้นะ <laughs> เดี๋ยวขอเสียง บ้านน้องเร็วหน่อยฮะ นี่ ขอบคุณครับ แห หมดแล้วนะฮะ หมดลมแล้ว <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับโอ้แม่น่ารักมากขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อันตรายแม่นะ อันตรายนะแม่ผู้คน ที่นี่มองแม่อยู่นะถ้าแม่ทำอย่างนี้นะแม่แม่ไม่ได้ออกจากงานนะแม่นะ <laughs> อ่ะต่อไปครับผมมาฟังเพลงช้าสักบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะมาขยับจังหวะนะครับ ขอบคุณครับมีของฝากด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้องได้ช่วยกันร้องตามนะครับเออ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  เออเออเออ เออ ตกหลุมรักเธอเขาแล้วหยุดพลีทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา แม่ อทองให้เธอจงหันมองมา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ผู้ชายนับร้อยนับพันเธออยากได้ แล ให้ฉันงามดังเทวดา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายยิ่งใดก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแค่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ อย่าได้ เปลี่ยนใจ เออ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  เออ ใครร้องได้ช่วยกันร้องตามนะครับผมเพลงนี้นะ โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ผู้ชายนับร้อยนับพันใจนับได้ แล ให้ฉันงามดังเทวดา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายยิ่งใดก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังเทวดา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายหญิงใดก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ โอ้จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ เออเออเออ เออ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะ